กรมอุตุเตือน ฝนตกหนักลมกระโชกแรง สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ สวัสดีค่ะ พฤหัสบดีที่หนึ่ง กรกฎาคมนี้ พบกับพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่กรมอุตุได้ประกาศเตือนพ่อแม่พี่น้องในวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม วันนี้มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ เริ่มส่งผลทำให้ร่องมรสุมที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนาม เคลื่อนลงมาใกล้สู่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้วันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนี้ ประเทศไทยอาจจะมีฝนน้อย แล้วอาจจะมีฝนตกนับได้ในบางพื้นที่ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ข้อควรระวังในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วย ภาคเหนือในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลาง ในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง ในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและความห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ